นายอนุสรณ์ยกเครื่องเพื่อพรรคของตนเองแต่การเย้ยหยันนายอนุทินก่อนทำอะไรก็ต้องถามพรรคประชาชนก่อน ในวันที่ 18 ตุลาคม 2568 นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส. จากพรรคเพื่อไทย พท.ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการกระทำของนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยในการขอหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง กก.เกี่ยวกับการจัดทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญและการยกเลิก MOU 43 และ 44 ในวันลงคะแนนเลือกตั้งสส.นายอนุสรณ์กล่าวว่าพรรคฝ่ายค้ำที่ไปโหวตให้นายอนุทินเพื่อให้ยุบสภาไม่ให้บริหารประเทศต้องการให้รัฐบาลที่เสียงข้างน้อยในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ปัญหาชายแดนและปัญหาอื่นๆที่ทำให้ ประชาชนรู้สึกกังวลใจนายอนุสรณ์เชื่อว่าการยกเลิก MOU 43-44 ควรมีการตัดสินใจโดยรัฐบาลแทนการโยนภาระให้ประชาชนตัดสินใจซึ่งการนี้อาจทำให้ประชาชนรู้สึกสับสน นายอนุสรณ์ยังเตือนว่าก่อนที่นายอนุทินจะไปพบกก.ควรไปหารือกับพรรคฝ่ายค้ำก่อนต้องให้ความเป็นธรรมกับนายอนุทินและถามพรรคฝ่ายค้ำว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรให้ทำหรือห้ามทำก่อนการยกเลิก MOU ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่ขัดต่อโม นายอนุสรณ์ยังกล่าวถึงการประกาศยกเครื่องพรรคเพื่อไทยแต่ถูกตั้งคำถามว่าไม่มีสิ่งใหม่พรรคเพื่อไทยได้ประกาศผู้สมัครสส.2 รอบแล้วแต่ก็มีเรื่องราวใหม่ๆอยู่ตลอดพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าจะสร้างความฮือฮาในการเมืองและสะกดสายตาประชาชนได้อย่างแน่นอน พรรคเพื่อไทยมองว่าการทำงานของพรรคการเมืองทุกพรรคเป็นความท้าทายในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับประเทศและประชาชน พรรคเพื่อไทยมองว่าการเป็นสถาบันทางการเมืองมีคนเข้ามาและออกไปตลอดความท้าทายคือการผสานการทำงานของทุกคนให้เกิดประสิทธิผลสูงสุด นายอนุสรณ์มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทย จะพาพรรคไปข้างหน้าในการเลือกตั้งครั้งต่อไป